สวัสดีตอนเช้าๆอีกมื้อหนึ่งที่ประเทศเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อากาศดีก็ดีค่ะ แดดมาอีกแล้ว เดี๋ยววันแดด เดี๋ยววันฝนโอ้ยเป็นไปตามสภาพอากาศเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แดดออกพี่น้องคะแดดออกดอกไม้ก็เริ่มจะแตกออกมาละค่ะ นี่บนบ่ทันบานเนาะค่ะ เพราะว่าแดดยังบ่จ้าจักหน่อยแดดมาฮอดนี่มันก็สิบานเนาะค่ะ อันตรงนี้มันก็เป็นดอกไม้คือกันค่ะ แล้วตรงนั้นพี่น้องค่ะ แล้วตรงนี้พี่นะ อันนี้วิไลเอาอันบ้านนกมาตั้งเนาะดอกไม้มันเลยขึ้นบ่ได้ก็บ่เป็นหยังทับไว้ตรงนั้นล่ะว่าซั่น <laughs> พี่น้องเห็นของเพื่อนบ้านบ่นั่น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 เห็นบ่กะสามกอเขียวๆนั่นจักหน่อยมันก็สิขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็สิดอกแนวนี้ล่ะจ้านี่ ดอกอันนี้ล่ะนี่ ดอกแนวนี้ล่ะสะระแหน่วิไลก็ตัดกิ่งตัดก้านออกแล้วแต่เพิ่นกำลังแตกออกมาพี่น้องคะกำลังสู้ลมหนาวแตกออกมาจักหน่อยก็สิงามพุ่นแตกออกเต็มแล้วพุ่นค่ะพุ่นวิไลตัดแต่งกิ่งออกวิไลนั่นออกหมดแล้ว แตกออกมาเต็มแล้วนี่ก็มีแหน่หญ้าแซมๆมาแต่ว่าคือสิบ่ได้กินดอกเพราะว่าวิไลก็ต้องบินกลับไทยก่อนจ้ะอันอันต้นอันนี้เนี่ยนี่พี่น้องมันเป็นหัวเนาะเขาเอิ้นอ่าซาลาลีหรือว่าอ่าผักขึ้นช่ายฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลสิถอนออกถอนออกแล้วก็ไปปลูกหม้องตรงพื้นเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นหัว นี่ปล่อยมันยุ่งสินี่มันผ่านหนาวผ่านร้อนมาจักว่า <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วปนกลางกลางเดือนกลางกลางปีพุ่นค่ะพี่น้องค่ะจนมาฮอดปีใหม่นี่ กระถางกระพุกระพังแล้วกระถางมันแตกเนาะค่ะ นี่สิเอาออกแล้วสิเอาออกไปปลูกตรงพื้นค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วดอกมีแล้วนิดๆน้อยๆนะคะ อันนี้มันแตกดีดีมันงามงามพี่น้องค่ะยามมันออกดอกแล้วมันเป็นเม็ดเนาะเม็ดมันก็จะแตกปิ้งปิ้งปิ้งกระโดดไปไกลเขาเอิ้นว่าต้นไม้ไกลต้นนะคะ <laughs> ต้นไม้หล่นไกลต้นค่ะพี่น้องกำลังแตกกำลังออกดอกค่ะ เขามาในเฮียนกับว่าแม่นหยังล่ะค่ะพ่อใหญ่กำลังจองตั๋วเครื่องบินที่จะบินกลับไทยค่ะพ่อใหญ่จะตามวิไลไปในเดือนพฤษภาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะเดินทางตามไปในช่วงเดือนพฤษภาค่ะ กลางๆหรือปลายเดือนกะกำลัง book ตั๋วเครื่องบินกำลังเบิ่งตั๋วเครื่องบินอยู่ค่ะว่า จะบินไปสายการบินอะไรเนาะค่ะ จองไว้เนิ่นๆค่ะ แต่ต้องขออนุมัติสายการบินด้วยหรือเปล่า <laughs> นี่ก็หลังจากตรวจเครื่องบินแล้วนะคะเนาะโอ้บ่แม่นหลังจากตรวจเช็คตั๋วเครื่องบินแล้วพี่น้องค่ะได้เวลาพ่อบ้านไปทำงานค่ะ Gehen to Waschmaschine
Alles, alles schmutzig. Socken, wieder.
<laughs> ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เช้า
Ciao.
วันนี้แดดดีจริงค่ะพี่น้องคะแดดดีแต่แต่อากาศก็ยังนั่นเนาะเพราะว่ามันบ่ทันได้นั่นมันยังเช้าอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะแดดดีจริงแดดดีจริงๆพี่น้องวิไลสิเอานี่ให้เบิ่ง <laughs> เอ้าเออ <laughs> พี่น้องเบิ่งนี่สามลิตรสามลิตรอันละสามลิตรสะใจเลยพี่น้องคะอันละสามลิตร <laughs> สามลิตรกับซ้ำอันหนึงกับซ้ำสามขวดเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ประมาณนั้นเนาะเนาะเพราะว่าขวดหนึ่งขวดหนึ่งมันได้ลิตรบ่เนาะมันมันอาจบ่ถึงลิตรเนาะขวดหนึ่งอาจมันบ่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 มั่นใจแต่ว่าสามลิตรสามลิตรกับซ้ำซ้ำสามขวดซ้ำอยู่นี้นี่หกขวดพี่น้องเท่ากับอยู่ในนี้หกขวดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยังวิไลเตรียมของแล้วมื้อนั้นวิไลเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเคลียร์เรียบร้อยแต่ว่าพื้นวิไลบ่ทันทำความสะอาดพี่น้องคะอ่าปูผ้าปูผ้าหยังวิไลก็เตรียมแล้วเรียบร้อยเนาะเฮ็ดเอ่อเฮ็ดเรียบเรียบร้อยแต่ว่ามื้อนั้นบ่ทันให้พ่อใหญ่มาซอยปูให้พ่อใหญ่มาซอยอั่นต้องให้พ่อใหญ่มาซอยปูเนาะค่ะพี่น้องคะที่นี่มื้อนั้นก็บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าให้ว่าซอยปูก็เลยบอกว่าเออพ่อใหญ่ว่าซั่นว่าเดี๋ยวจังปูอันนี้ไว้ซะก่อนอ่าใส่แต่ผ้าเอิ้นหยังใส่แต่ผ้านวมกับผ้ากับปลอกหมอนค่ะใส่แต่ผ้านวมกับปลอกหมอนปูก็บ่ทันได้ปูมานี้วิไลมื้อนี้วิไลสิทำความสะอาดเนาะค่ะวิไลสิเอาอ่าอีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะ สามสี่ มื้อวิไลสิเอาอ่าเขาเอิ้นผักอีหยังเกาะผักขึ้นช่ายฝรั่งแหมค่ะเขาเอิ้นซาลาลีนั่นล่ะบาดนี้กระถางมันแตกกระถางเป็นกระถางก็บ่ได้ซื้อเองดอกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กระถางเพื่อนบ้านทั้งเทิงเอาให้บ้านนี้เขาก็ว่าถ้ายังบ่ใส่ก็จังเอาไปคืนเขาแบบว่าเขาว่างๆที่ไว้แต่เขาบ่บ่บ่ได้สนใจดอกเขาก็ให้เอามาให้วิไลใส่ล่ะเพราะว่าเขาเห็นวิไลปลูกพริกช่วงวิไลปลูกพริกปลูกหยังวิไลปลูกใส่กระถางแล้ววิไลก็ยกยกกระถางไปให้เขาเขากินต้นเดียวเขากินจนว่าเขาเด็ดเขาบ่ได้กินคือเฮาเนาะเขาเฮ็ดนึงเขาสิใส่เม็ดนึงแล้วเขาก็ปลูกจนว่าเขาเดี๋ยวว่าเขาเขาได้มีพริกแห้ง <laughs> พริกแห้งแบบว่ามันปลูกมันมันสุกแล้วเขาก็เด็ดเด็ดเด็ดเอาว่างว่างไว้เขาก็เอาแขวนแขวนไว้ในครัวเขาจนว่าเขาเขาได้มีพริกแห้งนะคะเพื่อนบ้านพ่อใหม่พ่อใหม่บ่แม่นพ่อหายดอกพ่อห้างพ่อห้างจะเป็นน้องวิไลนี่ล่ะเป็นน้องวิไลจักปีสองปีนี่ล่ะประมาณนี้มีลูกชายผู้นึงวิไลเห็นลูกเขาตั้งแต่น้อยๆตะกี้มันเตะบอลเลาะนี่ เราก็สอนการบ้านวิไลเนาะสมัยตะกี้วิไลมาใหม่ๆเนาะมานั่งอยู่ตรงนี้ตะกี้ตรงนี้มันเป็นรถคันน้อยเนาะแล้วก็หน้าตรงนี้มองมองจอดรถมันก็สามารถเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งได้เพราะว่าเด็กน้อยฝรั่งอย่างหนึ่งพี่น้องคะแม่นเฮาเอิ้นเขาเข้าข้างในตรงนั่งอยู่สวนเขาก็บ่เข้าเด้เขาก็บ่ค่อยกล้าเข้าเขาก็สิอยู่แต่เขตนอกบ้านก็สิคุยคุยคุยก็คุยเขตนอกบ้านวิไลก็ได้ยกโต๊ะออกมานั่งทางนอกนั่งข้างถนนแล้วก็ <laughs> เด็กน้อยสอนการบ้านวิไล <laughs> บัดนี้ มื้อนี้ก็สิทำความสะอาดปัดขี้ฟงขี้ฝุ่นเนาะค่ะเพราะว่า ให้พ่อใหญ่เฮ็ดแล้วพ่อใหญ่เฮาเป็นแม่หญิงเฮาสิเรียบร้อยกว่าพ่อชายเนาะพ่อใหญ่เตรียมเฮ็ดเพิ่นกำลังอ่าจองตั๋วเครื่องบินค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่กำลังจองตั๋วเครื่องบินกำลังเบิ่งกำลังเบิ่งว่าสิไปสายการบินใดพอตอนมามาลูฟทานซ่าเนาะ มาลูฟทานซ่าเพราะว่าครั้ง ครั้งที่แล้วพ่อใหญ่บินไปตามหลังวิไลก็คือไปลูฟทานซ่าพอขากลับมาเฮาก็บินมาลูฟทานซ่ามาด้วยกันเนาะบินพร้อมกันครั้งนี้พ่อใหญ่ก็สิเบิ่ง อ่า สิเบิ่งให้ถูกลงจักหน่อยเนาะค่ะเบิ่งให้ถูกลงจักหน่อยเพราะว่าเบิ่งตอนนี้ลูฟทานซ่ามัน พันสองร้อย เนาะค่ะพัน พันหนึ่ง พันสองร้อย ประมาณนี้เกือบเท่าสายการบินไทยเด้ค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ พ่อใหญ่บุกไปผู้เดียวตอนไปนั่นพ่อใหญ่บุกตามไปไปผู้เดียวตอนกลับตอนกลับก็ต้อง อ่าบุกเป็นสองตัวเพราะว่าของวิไลนำก็กลับมาพร้อมกันแล้ววิไลกลับวิไลกับบินกลับไปผู้เดียวจังซี่นะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็ก็สิเฮ็ดจังซี่ตลอดก็ไปปกติคือเก่าสามเดือนแต่ว่าเว้ากันคุยกันเนาะค่ะว่าในอนาคตมันเป็นไปได้บ่เฒ่าเพราะว่าสิอยู่แบบว่าช่วงซัมเมอร์สิมาหกเดือนจังซี่แหมค่ะช่วงซัมเมอร์สิมาหกเดือนแล้วก็สิไปช่วงหนาวสามเดือน โอ้ช่วงหนาวช่วงหนาวหกเดือนคือสิอยู่หกเดือนหกเดือนไทยหกเดือนเยอรมันหกเดือนไทยหกเดือนเยอรมันจังซี่แต่ว่า บ่ทันได้รู้ว่ามันมีวีซ่าตรงนั้นสิสามารถเฮ็ดได้จั่งใดเพราะว่าบ่ทันได้ search เบิ่งกันบ่ทันได้เข้าไปเช็กเบิ่งกันเนาะค่ะบ่ทันได้รู้บ่ทันได้เบิ่งอ้อพี่น้องคะพี่น้องสังเกตบ่ให้วิไลถามนะพี่น้องสังเกตบ่ว่าเอ่อ ทะเบียนรถในประเทศเยอรมัน ทะเบียนรถในประเทศเยอรมันเป็นบางคนหรือสิเป็นสุคนจั่งใดก็บ่ฮู้แต่ว่าจั่งทะเบียนรถบ้านเฮาเนาะจั่งทะเบียนรถบ้านเฮาพี่น้องค่ะทะเบียนรถบ้านเฮาก็คือว่าต้องเป็นไปตามอ่าอ่าเขาเอิ้นอิหยังเกาะ อ่า กรมทางหลวงเนาะต้องเฮ็ดไปตามกรมทางหลวงออกให้แล้วแต่เฮาสิได้เบอร์หยังเฮาสิได้โตหนังสืออิหยังจังหวัดนี้ก็ขึ้นโตหนังสือตัวนี้จังหวัดนี้ก็ขึ้นโตหนังสือตัวนี้กรุงเทพก็ขึ้นโตหนังสือของกรุงเทพแต่ว่าถ้าเป็นอ่า อ่าสารคามกะขึ้นขึ้นตรงนู้นตรงนี้มหาสารคามตัวเลขตัวนั้นตัวนี้ตัวอักษรตัวนั้นตัวนี้เนาะค่ะแต่วิไลก็สังเกตของพ่อใหญ่บ่ว่ารถอ่าบ่ว่าอ่ารถคันเก่าบ่ว่ารถคันใหม่ตั้งแต่วิไลมานี่สามคันนะเนาะแต่คันแรกคันแรกๆก็คือเป็นคันที่เอามาแต่พุ่นแล้วก็ขายไปแล้วก็เอาคันใหม่มาคันใหม่มาก็เป็นเลขตัวเก่าคือเก่าแล้วแต่ว่าเป็นรถคันใหม่พ่อพ่อขายคันที่สองไปอีกซื้อคันนี้มาซื้อคันนี้มากะทะเบียนก็คือเก่ากับอันเก่าวิไลก็เลยสงสัยพ่อใหญ่ก็เลยว่าอ่ามันตัว D มันก็เป็น Deutschland เนาะค่ะตัว D ก็เป็นดอยของประเทศเยอรมันเนาะ Deutschland เนาะค่ะพี่น้องค่ะย่อมาจาก Deutschland หรือเยอรมนีเนาะบัดนี้อ่าตัว M ของพ่อใหญ่อยู่มึนเชียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่อยู่มิวนิกอยู่มึนเชียนมันก็เป็นตัว M ของมึนเชียนเนาะจังฮัมเบิร์กก็ห้าห้าก็ฮัมเบิร์กเนาะค่ะจังอ่าเฟิร์สเอนเฟรดบุ๊กก็ F ก็ก็ F ขึ้นก่อนไปจังซี่แม่ค่ะพี่น้องค่ะจังจังเขตนี้เขตนั้นเขตนั้นเขตนี้ก็ขึ้นตัวนั้นตัวนี้แต่ว่าสองตัวสองสองตัวอักษรกับสี่ตัวเลขนะคะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยว่าเจ้าซื้อคันใดคันใดเจ้าเปลี่ยนคันใดมันก็คือใส่อันเก่าเพราะไงว่าใส่อันเก่านี่แหละใส่ได้แล้วฉันก็เป็นคนตั้งของฉันเองฉันก็เป็นคนขอเองคือว่าคำว่าอ่ายอดยอดหรือว่าตัว G เนาะค่ะตัว G ตัว G หรือว่าภาษาดอยคือยอสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตัว F ตัวยอดนี่ก็คือยาคอบเป็นชื่อลูกเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตัว F ก็ชื่อฟอริอันเนาะค่ะมื้อนั้นไปอิตาลีที่ว่าไปอ่าเล่นสกีอยู่อิตาลีเนาะค่ะพี่น้องเห็นรถ <laughs> คือกันอยู่มึนเชียนคือกันแล้วก็เขียนตัวยอดตัวยอดกับตัว F คือกันพ่อใหญ่ก็ขับตามเขาเข้าไปในปั๊มพี่น้องคะเขาขับไวๆแบบติดกับชั้นชิดเขาแล้วขับตามเข้าไปในปั๊มจริงๆบ่ได้อยากเติมน้ำมันเด็กบ่ได้อยากเติมน้ำมันเลยเข้าไปปุ๊บเจ้าสิเข้าไปหยังเฒ่าเจ้าคือเติมน้ำมันอยู่อ่าออสเตรียแล้วว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้องเขาไปถามเขาเขาไปถามเขาว่าลูกเขาซื้ออีหยังเพราะว่าวิไลเป็นคนเห็นก่อนวิไลเห็นอยู่ทะเบียนรถเขาแล้ววิไลเห็นทะเบียนรถเขาแต่ว่าคนละคนละทะเบียนเพราะว่าลูกเขาคนหนึ่งอ่าอายุสิบขวบกับอายุสิบห้าเนาะค่ะเนาะคนน้อยอายุสิบขวบคนใหญ่อายุสิบห้าของเขาก็อ่ายอส F คือกันค่ะคือคือตัวตัว G กับตัว F เนาะค่ะเนาะตัวตัว G กับตัว F เอ้ยบ่แม่น ตัว J ตัว J กับตัว F เนาะค่ะเนาะคือตัวยอดล่ะว่าพ่อใหญ่ก็เลยไปถาม อัน แปลว่าอันชื่อลูกจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้พอนะแต่ว่าลูกเขาบ่ได้ชื่อว่าฟอร์อันชื่อเขาชื่ออ่าอ่าเฟริซิสเฟริสยังเอิ้นยากยากคล้ายๆชื่อกับลูกอ่าหลานหลานหลานพ่อใหญ่นั่นล่ะแต่ว่าเป็นตัวย่อคือกันพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่เอาลงใส่ตรงนี้ก็คือว่าลูกอะชื่อชื่อลูกแล้วก็พศเกิดเลขทะเบียนเนาะค่ะแล้วก็ ชื่อเอ่อชื่อลูกชายใหญ่แล้วก็พศเกิดเนาะค่ะพศฝรั่งเขานั่นล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า อ่าได้ เฮ็ดได้แต่ว่าเมืองไทยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องคะเมืองไทยต้องอยู่กับกรมทางหลวงเนาะอยู่กับกรมทางหลวงเพิ่นสิออกให้เฮาสิได้โตใดเลขใดมันก็อยู่ที่กรมทางหลวงเนาะบ่คือบ่คือเยอรมันบางเวลาก็ว่าดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะที่นี่ที่นี่บาดนี้ เว้าเรื่องอ่ารถคันนี้มันใหญ่เนาะเวลาไปไสมาไสก็มันก็สิแบบว่าเทอะๆทะๆเพราะมันเป็นรถคันใหญ่ แล้วที่นี่ความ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 หวังดี ความหวังดีของอ่าเมียเก่าเพิ่น เพิ่นมีรถไฟฟ้าแต่ว่าเป็นรถกะ อ่าน้อยรถน้อยสำหรับอ่าคนนั่นขับที่นี่เพิ่นสิออกใหม่ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันคันน้อยเพิ่นอยากได้คันใหญ่คันใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นว่า เพิ่นก็ ที่นี่เพิ่นก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเอาบ่พี่น้องคะเพิ่นถามพ่อใหญ่ว่าเอาบ่อ่าเพิ่นก็สิให้กันขายให้กันถูกๆนั่นล่ะพี่น้องคะแต่ แต่ วิไลกับพ่อใหญ่คุยกันแล้วว่าหนึ่งเราไม่มีที่จอดพี่น้องคะ นี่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 มองมองตรงข้างๆลงไปนี่ มองข้างรถนี่เนาะข้างรถนี่พี่น้องคะนี่ข้างรถนี่เห็นบ่ เห็นบ่ลอดหน้าต่างออกไป ลอดหน้าต่างออกไปลอด บานออกไปมันสิเป็นนะคะมองรถเขาเจ้าจอดอยู่หั่นแล้วก็สิมีทางลงไป นั่นล่ะค่ะ เอากลับขึ้นมาคือเก่า มันสิมีทางลงเนาะค่ะเนาะมันสิมีทางลงไปแล้ว มันก็สิเป็นอ่าเสา เสาอ่าหม้องจอดรถ เนาะค่ะ คือคือคือต้องเสียค่าจอดล่ะเขาเอิ้นกะลาชื่อเนาะบาดนี้ พ่อใหญ่กับวิไลว่า ถ้าเฮาซื้อรถคันน้อยจากกะเมียเก่าเจ้ามันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่า หนึ่งถ้าเข้าในเมืองพี่น้องคะสมมุติว่าถ้าไปหม้องซื้อของซื้อของมีหม้องจอดรถคือซุปเปอร์ซุปเปอร์มันก็มีลานจอดรถคันนี้ก็ไปจอดได้เพราะว่ามันจอดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ ถ้าไปเข้าในเมืองถ้าไปจุดหม้องจอดที่แบบว่าบ่ไกลจากสถานีรถไฟบ่ไกลจากจังไปที่อ่ามาริพัสเนาะค่ะมาริพัสเนาะค่ะหม้องอ่าหม้องจุดช้อปปิ้ง ถ้าเฮาถ้าเฮาเป็นมอไซค์จั่งซั้นนะคะนะคะเป็นมอไซค์เฮาไปจอดร่วมกับจักรยานได้มันก็จะใกล้จุดที่เราเดินช้อปปิ้งพี่น้องคะหรือว่าขี่ไปหม้องใดหม้องใดมันก็นั่นก็เพราะว่าหน้าร้อนพ่อใหญ่เลามักขี่มอไซค์ ก็เลยคุยกันทางใจวิไลก็ว่าดี ว่าดีว่ากะ อ่ายามสิไปไสมาไสง่ายๆใส่รถแง่ๆๆบ่ต้องเอาคันใหญ่ไปแต่ว่าความพ่อใหญ่ว่าวิไล มาก็ต้องภาษีแม่นบ่คะพี่น้องคะรถแต่ละคันไม่ใช่มีแล้วมีเฉยๆไหนจะค่าบำรุงนั่นบำรุงนี่ไหนจะค่าภาษีรถยนต์ไหนจะค่านู่นค่านี่ไหนไปนู่นไปนี่มาจะค่าส่งค่าซ่อมไหนสิทุกสิ่งทุกอย่างภาระมันเยอะแล้วก็ต้องไปเช่าที่จอดข้างล่างอีกแต่ว่า แต่ว่าถ้าไปซื้อมอไซค์มาคันใหม่คันนี้สิขายเนาะค่ะเนาะถ้าไปซื้อมอไซค์คันใหม่ก็ต้องไปเช่าหม้องจอดคือกันพี่น้องคะก็ก็ตกลงกันว่าถ้าจอดไว้แบบเนี้ยมันก็สิอยู่จั่งซี้มันก็สิพังไวใส่สิแดดใส่สิหิมะใส่สิฝนเนาะค่ะ จริงๆอ่ะจริงๆตรงเนี้ยที่ที่ยื่นออกมาหน้าบ้านน่ะ เราเคยขอไปแล้วว่าจะทำหลังคาทำหลังคาออกมาแค่ยื่นแค่พื้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ อ่า พอไงว่า ถ้าเป็นเฮาซื้อเฮาสามารถขอและเฮ็ดได้ ขนาดขนาดสิซื้อบ้านมาใส่ของเก็บอยู่ในสวนเนาะต้องเขียนขอด้วยค่ะเขียนขอเราเรายังเป็นในสถานะคนเช่าแต่ว่าถามว่าพ่อใหญ่น่ะให้ให้อ่า ให้เจ้าของเขาน่ะเขียนให้ได้บ่ได้แต่พ่อใหญ่บ่อยากยุ่งเนาะค่ะเราเลยตัดปัญหาว่าซื้อเป็นกล่องพลาสติกแล้วมาใส่เก็บของดีกว่าแต่กี้อยากได้เป็นบ้านเป็นบ้านหลังน้อยๆเป็นบ้านสำหรับบ้านสวนน่ะหลังน้อยๆเก็บของให้มันเป็นรูปทรงเป็นมันเป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่ารูปทรงเป็นบ้าน อ่ามันจะดูแบบองค์โถงดูน่ารักจักหน่อยมันคือยังอยู่ในสวนนะ ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เลยกลายเป็นว่าซื้อแบบพลาสติกแบบฝาเปิดจังซี่มันกับมันก็บ่เป็นรูปทรงบ้านแหมค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเมืองนอกเนาะขนาดในพื้นที่ที่เราเช่าเราจะทำอะไรตามใจเราก็ไม่ได้เด้อค่ะเนาะมันมันมันอ่ากฎหมายเมืองนอกเขาเนาะ จังนี่ลานจอดรถตรงนี้ตะกี้นี่มันมีต้นไม้เนาะโอ้ยสวาวิไลกับพ่อใหญ่สิตัดออกได้เด้ค่ะต้องขออนุญาตคุณปลูกตอนเล็กๆคุณปลูกคุณไม่ได้ขออนุญาตปลูกนะคะไม่เป็นไรคุณสามารถปลูกได้แต่เมื่อมันโตขึ้นมาโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่คุณจะตัดคุณจะตัดด้วยอำเภอใจไม่ได้คุณต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ต้นไม้ยุตะกี้ยุมองท้ายรถตรงนี้นะมันต้นสูงเป็นต้นไม้ใหญ่โอ้ยวิไลโอบได้พอดีซ้ำนี่พอดีล่ะ สว่าสิได้ตัดเด้ค่ะพี่น้องถ่าเป็นปีสองปีพุ่นเขียนขอ คุณปลูกได้แต่คุณตัดโดยพลการไม่ได้ นะคะพี่น้องเมืองนอกมันเป็นจังซี่ขนาดต้นไม้น้องๆๆๆสิโอเคได้แต่ว่าถ้ามันเป็นไม้ยืนต้นคือของเพื่อนบ้านน่ะเห็นบ่น่ะ ของเพื่อนบ้านต้นสนนั่น อ่าเพิ่นสิตัดจั่งเที่ยเพิ่นก็ต้องขอทั้งๆที่เป็นของเพิ่นของในบ้านเพิ่นเองเพิ่นก็ต้องขออนุญาตเด้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะกฎหมายเมืองนอกมันเป็นจั่งซี้แหละเนาะเอา <laughs> วิไลเว้ายาวแล้วพี่น้องเนาะเว้ายาวมื้อนี้บ่มีหยังบ่มีสาระหยังดอกค่ะเฮ็ดเวียกก็สิบ่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอกเพราะว่าสว่าสิมาตั้งกล้องสว่าสิว่าซั่นนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ขอเฮ็ดเวียกเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดนำดอกมื้อนี้แต่สิบอกสิเว้ามาเว้ามากล่าวว่ามื้อนี้เฮ็ดเวียกนั่นเฮ็ดเวียกนี่เนาะค่ะแต่บ่ให้พี่น้องเฮ็ดนำดอกบ่ให้เบิ่งนำดอกเพราะว่าสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วพี่น้องค่ะสิฟ้าวไปเฮ็ดเอ่อน้ำยาขนมเส้นกินนะคะลวกเส้นไว้แล้วแต่ว่าน้ำยายังไม่ทำเพราะว่าบ่ทันหิวเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดน้ำยากินเอาละค่ะพี่น้องค่ะวิไลขอเฮ็ดเวียกทำความสะอาดรถพ่อใหญ่ค่ะเฮ็ดธุระของเพิ่นอยู่ในเรือนเนาะค่ะคือเป็นหยังจั่งบ่ให้พ่อใหญ่มาเฮ็ดซอยเกะกะ <laughs> เว้าตรงๆเลยถ้าวิไลเฮ็ดเวียกถ้าพ่อใหญ่มาร่วมเฮ็ดนำนี่เกะกะค่ะพี่น้องค่ะเกะกะเฮาบ่ถูกใจเฮาเฮาเฮ็ดผู้เดียวดีกว่าค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวไปกินขนมจีนนำกันยามวิไลกินขนมจีนเด้อค่ะ